อืม ขอแสดงความยินดี ตอนนี้คุณเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันแล้ว Dust Bowl อ่านถูกเปล่าก็ไม่รู้ สิบสองคืออะไร ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Emmer Channel ครับ Emer ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะ คือวันนี้เราจะมาเป็น อ่า เราจะมาเป็นเจ้าของปั๊ม ปั๊มปะละลัมปั๊มปั๊มเฮ้ย ขวางอะไรขวางอยู่นี่ โดน เออ ไม่ถึงว่ะ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ เฮ้ย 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 ลอยได้ เฮ้ย ลอยได้ ลอยได้ว่ะ เฮ้ย ลอยได้ไงวะ เฮ้ย เอ่อ มิติใหม่แห่งการ เอ่อ เป็นเจ้าของปั๊มนะครับ ขี่ถุงขยะลอยว่ะ เฮ้ย จริงๆผมเคยเล่นเกมนี้ไปแล้วนะ เออ แต่ แต่ ใกล้ๆอย่างนี้เพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรก โอ้พระเจ้า มันสุดยอดมาก อะไรเนี่ย ตามสายไปแรง โอเค โอเค ผมจะตั้งใจเล่นครับ ผมจะตั้งสตินะ ตั้งสติก่อนสตาร์ท ตามสายไฟแรงสูงไป โอเค ไป คือจริงๆแล้วผมอะ เล่นเกมนี้ไป เอ่อ น่าจะสองรอบแล้วมั้ง แต่ผมไม่ได้อัดนะ ผมไม่ได้อัด ครั้งแรก เอ่อ อัดไป เอ้ย ครั้งแรกไม่ได้อัด ครั้งที่สองไม่ได้เปิดไมค์ ส่วนครั้งนี้ขี่ถังขยะลอยครับ <laughs> ผมลอยได้ว่ะทุกคน วิ่งไป เร็วกว่านี้ โดดดึงๆ เร็วกว่านี้ เดี๋ยวนะ
Congratulations on your purchase and investment, little nephew.
ขอแสดงความยินดีด้วยกับการซื้อและการ ลงทุนของคุณ
It has been a while since you've heard my voice now, hasn't it?
หลานชายตัวน้อย นี่เป็นเวลานานแล้วที่คุณได้ยินเสียงของฉัน
Yes, I'm a busy person.
ใช่ ฉันเป็นคนที่มีงาน
But
ยุ่ง แต่โชคดีที่ดินที่
luck would have it that the land you've purchased once belonged to my father.
คุณซื้อมาครั้งนี้เคยเป็นของพ่อฉัน เนื่องจากคุณไม่ได้เป็นเพียงหุ้นส่วนทาง ธุรกิจที่มีศักยภาพ
Since you are not only a potential business partner, but family no less,
แต่ยังรวมถึงเป็น ครอบครัวของฉัน ฉันพยายามอย่าง เต็มที่เพื่อช่วย
I'll do my best to help you.
คุณ
I will send you emails on a regular basis providing you with information on how to handle each part of the business.
ฉันจะส่งอีเมล ถึงคุณเป็นงานประจำ เพื่อให้ข้อมูลเกี่ยว กับวิธีการ จัดการต่างๆ ในส่วนของธุรกิจอย่าลืมใส่ใจ
Do make sure to pay attention.
ตอนนี้ฉันต้องออกไปแล้ว
Well,
เรื่องที่น่ายินดีฉัน พูดกับคุณอีกครั้งโชคดี
I must head off now.
โอ เค
It was pleasant speaking to you again.
ต่อไปเรา <laughs> เราจะไม่อ่านเต็มขนาดนี้นะ อ่านย่อๆพอ เราไม่รู้จะอ่านเต็มไปเพื่ออะไรนะ นี่ เพราะว่าหัวข้อ นี่ไง เหมือนเดิมครับ เหมือนเมื่อกี้นี้ ลุงนี่ขยันนะครับ แบบว่า เอ่อ โทรมาแล้วแล้วก็ยังจะส่งเมลมาอีกนะ เข้าไปในรถตักขนาดเล็ก คำแนะนำไปชื่อลูดี้ เฮ้ยลูดี้ ฉันมาแล้ว ลูดี้ ลูดี้อะไรนะ หนึ่งศูนย์สองล่ะ ลูดี้มีรหัส อ้าว อ้าว ลูดี้ตายใช่แล้ว ลูดี้น้ำมันหมด หาวิธีเติมน้ำมันให้ลูดี้ ค้นหาแกลลอนน้ำมันนะ ไป อยู่ตรงเครื่องหมาย question mark แหละ ไม่ไปอยู่ไหนได้หรอก อ่า มีจดหมายเข้าอีกแล้ว แกลลอนน้ำมันไปเติม นี่ นี่โดดดึงๆนะครับ นี่ กดแท็บ เร็วซิ ลูดี้รออยู่นะ ลูดี้ ลูดี้ ลีดู นี่ไง ไปอีกทีหนึ่ง เติมเยอะๆ นี่ นี่ เติมให้ลูดี้เยอะๆ เติมน้ำมัน ไปกันต่อเลย นี่กดชิปเพื่อเร่งเทอร์โบ โอ้โห ไฟไหม้ ไฟไหม้ เดี๋ยวผมเติมมัน ไว้หน่อยดีกว่า เดี๋ยวน้ำมันหมดกลางทาง โอเค คลิกซ้าย เออ อู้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  ไป เพิ่มเทอร์โบ เทอร์โบ เทอร์โบ มีตำรวจ ตำรวจ ตำรวจมาทำอะไรแถวนี้ ปั๊มยังไม่เปิดครับ คุณตำรวจ เออ ตำรวจปั๊มยังไม่เปิดนะ เราเคลียร์ทรายก่อนนะครับ เอาไว้เป็นที่จอดรถนะ เคลียร์ทรายให้เรียบร้อย นี่ อู้ไฟไหม้ ไฟไหม้ ยิ่งปล่อยให้มันไหม้ มันก็ยิ่งเปลืองน้ำมันนะนะ เรารีบไปจัดการดีกว่า โอ้ยโอ้ยเททิ้งเททิ้ง ยังไงสุดท้ายเราก็ต้องจัดการอยู่ดีนะฮะ เราก็จัดการซะตั้งแต่ตอนนี้ ดูดิเขาจะให้เราเปิดปั๊มแล้วอะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเปิดใจเย็นๆ เปิดปั๊มดีกว่าเปิดปั๊มสำหรับลูกค้า นี่ Open โอเค ต่อไปก็เติมน้ำมันโดยใช้ พี ซี ของคุณ โอเคเปิดแท็บจัดส่งอ๋อสั่งน้ำมันเหรอ อันนี้มีน้ำมันหรือเปล่าเดี๋ยวผมกรอกน้ำมันไว้ก่อนนะ เผื่อเราจะได้มีโอกาสขับรถอีกนะครับซึ่งมันต้องมีแน่ๆนะ อืมประตูทางเข้าอยู่ไหนเนี่ย สั่งน้ำมัน สั่งซื้อเท่าไหร่ดีสองร้อยลิตรจัดมา ไปทำไรทดสอบทักษะของคุณในอาร์เคดลองงานถัดไป โอเคโอเค แต่ผมไม่อยากไปทำเลยเป็นภารกิจอะนะ มันเป็นภารกิจเราก็ต้องไปทำ เพราะว่าผมจะเข้าไปแล้วผมก็ออกมา นี่ออกมาเลยภารกิจเสร็จเฉยๆนะครับ อุ้ยติดติดติด อุ้ยติด รถน้ำมันมาละ ผมว่าระหว่างรอรถน้ำมันนะผมเอาไอ้นี่ไปเทดีกว่า ดีกว่าเยอะเลย ดีกว่าไปเล่นในอาร์เคดโง่ๆ ไป เฮ้ยตรงนี้มีทรายด้วยอะ ไปเร่งความเร็วเฮ้ยมีรถมาเติมน้ำมันว่ะ แต่ไม่มีน้ำมันนะเพื่อน ไอ้เกียเสียใจ ไอ้เกียเสียใจด้วย ปั๊มเราไม่มีน้ำมัน ปั๊มบอกมีน้ำมัน แต่รถน้ำมันมาละ รถน้ำมันมาแล้ว ระหว่างนี้เราก็ ดินรอไปก่อน อันนี้มันอะไร นี่เราตักไปหรือยังนะ ว่าจะเป็นกองเล็ก โอ้เป็นกองใหญ่ซะด้วย เงียบเงียบรถยังไม่มา ไม่เอา ไปรอเติมน้ำมันก่อน และนี่คือรถน้ำมัน โอเค ทำไมนายไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนน่ะ รถนายไม่มีทะเบียนหรือไง โอ้โหโอ้โห สโลไลท์จริงๆพ่อคุณ แก๊สโซลีน แก๊สโซลีนโอ้แก๊สโซลีนไหนวะ นี่เปิดวาล์ว แล้วก็ไปเติมน้ำมันให้กับลูกค้า นี่ กดต่อไป กดชิปเพื่อเร่งความเร็ว แล้วก็คลิกซ้าย เรียบร้อยครับ อะไรเนี่ย ซื้อถุงขยะและสวมใส่มัน ให้เราสวมใส่ถุงขยะนั้น สวมไหน สวมหัวเออ <laughs> หยอกหยอกหยอกนี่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 ใส่ถุงขยะนี่ กดตัวที่ออกไป เก็บเก็บขยะขยะที่อยู่ที่พื้น เก็บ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  กลายเป็น เทศบาล simulator นะฮะ พนักงานเก็บขยะ โอ้โห ดูใครเขามากินมานอนที่นี่เว้ย นี่ลุงพ่อลุงนี่ไม่รู้จะเก็บข้าวเก็บของมั่งเลยไง เฮ้ยแมลงวันตัวเบลอเลย โอ้ยแมลงวัน มีแมลงวันแล้วมีแมลงทูไหม ไอ้ยะ มุกอะไรครับเนี่ย โอเค เหมือนไอ้นี่เราจะสะอาดขึ้นมานิดนึงนะ นิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆอ่ะ นี่นี่นี่ นี่ อันนี้อันนี้เก็บไม่ได้ครับ นี่ เก็บใส่ถังไม่ได้ วางไว้นี่ก่อน โอ้ นี่ตรงนี้เยอะครับ ทิ้งเลยแล้วกัน นี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ไม่ถึง ถึง แต่ว่าไม่ลง เก็บขยะครับ เก็บถุงขยะ โอ้ มีถุงขยะอยู่ตรงนี้ด้วย มีถุงขยะ มีถุงขยะ ถุงขยะ ถุงขยะ บางเดียวแม่งเลยมานี่หมด <laughs> เอ้ยนึกว่ามันจะเลยมานะ มันไม่เลย ไม่แน่ ขยะ เอา เอา ไม่ อันสุดท้าย รอแป๊บนะเพื่อน อุ๊ย อุ๊ย ติด ติด ติดประตู โอ้โห เลย เลยไปไกลเลย โอ้ เลย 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 เออ เรียบร้อยครับ เติมมันก่อนนะ เรื่องเงินเรื่องใหญ่ ปึ้ง เติมน้ำมั น
Good job.
Good job ได้ห้าสิบสามดอลลาร์ เครื่องมือ ซื้อไม้กวาด โอเค แล้วก็ใช้ไม้กวาด โอเค ก็ปัดกวาดเช็ดถู นี่ไม้กวาดกวาดมหัศจรรย์ นี่ โอ้โห แต่กวาดนอกร้านไม่ได้ครับ มหัศจรรย์แค่ในร้านอะนะ มหัศจรรย์แค่ในร้าน นี่ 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 ถูแล้วหายวับไปกับตา แต่ถูนอกร้านไม่ได้ ถูได้แต่ในร้าน นี่ไง โอเค โอเค let's go หมดยัง หมดแล้วใช่ไหม ทำอะไรเนี่ย สั่งเก็บขยะ อันนี้สั่งน้ำมันนี่หว่า สั่งเก็บขยะโดยคอมพิวเตอร์ นี่แน่ เฮ้ย ไอเด็กเดนิส ไอเด็กเดนิสชั่วร้าย ไอเด็กชั่วเดนิส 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 เดนิส นี่ ไอเด็กชั่วนี่ ไปไหน ไอเจ้าเด็กเดนิส นี่ อ่า ไม่โดนครับ สวย มีเดนิสมาก่อกวนนะนะ แต่เราสามารถปิดได้นะครับ ปิดไม่ให้มันมาก่อกวนเราได้ นี่ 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 โอเค เราต้องซื้อลูกกิ้งครับ ลูกกิ้งแม่ไม่กิ้ง เฮ้ย นี่มุกหรืออะไร มา คุณตำรวจเดี๋ยวผมจะเติมน้ำมันให้ คุณตำรวจก็ใส่หัวไปจากปั๊มผมซะ เครื่องมือ ลูกกิ้งทาสี ทาสีก่อน กดชิป แล้วก็ให้มันอยู่ในที่เขียวๆไว้ ทาสีอะไรดี ปั๊มเรา ปั๊มเรามัน อ่า สีเขียวไหม ปั๊มสีเขียวแก่ โอ้ ไอเดนิส ไอเด็กชั่ว ดูมันมาละเลงร้านเรา มันวาดอะไรบางอย่าง คล้ายๆอวัยวะเพศชาย ทาสีกัน ค้นหาเครื่องมือที่เหมาะสมใต้กระโปรง ไม่ใช่ใต้กระโปรง เข้าไปในกระโปรงท้ายรถ ใจเย็นนะเพื่อน เดี๋ยวขอทาสีฝั่งนี้ก่อนนะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ ไหนๆก็จะเสร็จแล้ว ขอเสร็จสักฝั่งหนึ่งก็ยังดีนะ เฮ้ย มันเลยหน้าจอไป อืม เลยหน้าจอใช่ไหม อ๋อ เสียงคนมาเก็บขยะเหรอ นึกว่าเสียงอะไร ดูดิว่าเราเก็บได้ไหม เก็บได้นะครับ อุ้ย นี่ เก็บใส่ถุงให้หมด เก็บใส่ถุงให้หมด แล้วเดี๋ยวค่อยมาจัดการ เอ้า อยู่ริมๆทำไมไม่เก็บไปเนี่ย เออ สองมาตรฐานนี่ว่า ทำอะไรอ่ะ เปิดท้ายรถอ่ะ กด เอ ดี โอ ระดับยาก ใช่เหรอ สีเขียวมันระดับง่ายไม่ใช่เหรอ โอ้โห กด เอ ดี แล้วกดสเปคบาร์นะฮะ อืม อืม นี่สำเร็จในภาพวาด Dust Bowl สมัยปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะ นี่เอาไปติดเลย เรียบร้อยครับ คือชั้นวางอ่ะ เดี๋ยวก่อน ตอนที่ผมจะซื้อชั้นวางเดี๋ยวผมไปเอ่ออ่านจดหมายก่อนนะ อ่านจดหมายก่อน เอ้าผมจะอ่านจดหมาย ดูดิ นี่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  เราสามารถปิดเจ้าเดนิสได้ ไม่ได้หรอวะ โอ้โหเราปิดได้หมดเลยนะเนี่ยเอ่อ การปฏิบัติก็ปิดได้พายุทรายก็ปิดได้ขโมยโกดังปิดได้ เฮ้ยกล้องนี้คืออะไรวะ ไม่รู้ดิ ช่างมันแล้วกัน อะไรก็ไม่รู้นะช่างมัน เราต้องซื้อชั้นวางนะ นี่ ซื้อชั้นวางสองอัน ชั้นวางนี่ นี่น้ำอัดลมน้ำอัดลมกับอันนี้ ชั้นวาง ชั้นวางวางไว้ไหนดี วางไว้นี่แล้วกัน จะไม่เกะกะคนซื้อนะ นี่ เก็บมาก่อน แปะไว้ตรงนี้ เอ้าแปะไม่ได้ แปะได้ละ น้ำ อืม ฝั่งนู้นด้วยไหมฝั่งนู้นด้วยไหม อยู่สองร้อยนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ชั้นวาง หนึ่งร้อยเก้าเก้าเลย ซื้ออะไรดีอะไรขายดีขนมหรือว่าน้ำ ขนมหรือว่าน้ำขนมหรือว่าน้ำ ขนมละกัน นี่เอาขนมมา ติดติดหน่อย มาไว้ให้คนเข้านะครับ แล้วก็ซื้อพื้นที่ว่าง ฟรี อ๋อฟรีก็ซื้อดิเออ โอเค อ่ามีคนมาเติมน้ำมันนะ ลูกค้าร้านน้ำมันของเรา
You're amazing.
นี่ เก้าสิบห้าดอลลาร์นะ เดี๋ยวผมขอเก็บ ขยะตรงนี้ก่อน มันสกปรกมาก ไม่แน่โยนเข้าไปโอ้ลงด้วย ไม่แน่ เอาเลยครับ ไปรับสายลุงดีกว่า รับสายจากลุง
Hello. I see the business is doing well.
เอ้ยฉัน ว่าธุรกิจของนายนะ
I'm calling to congratulate you on successfully getting it off the ground.
ดำเนินไปได้ด้วยดี ฉันโทรมาแสดงความ ยินดีแต่นายจะรวยด้วยน้ำมันอย่างเดียวไม่ได้นายต้องเอาของมาขายด้วย
But you can't run a business on fuel alone.
อ่ะฉันจะให้นาย ยืมก่อนแล้วกันนะ
I've had a few of my people nervous.
ตอนนี้นายเป็นหนี้ฉันแล้ว อืมแบบนี้ก็ได้เหรอ แบบนี้ก็ได้เหรอ เอาของมาให้ยืมแล้วก็ให้เราเป็นหนี้นะ อ่ะ อ่านอ่านาทีต้องมาใช้หนี้ห้าพันเหรอ ขโมยของแม่งเลยนี่ ล็อกทำไมสีเขียวยากอ่ะสีเขียวมันง่ายไม่ใช่เหรอ แล้วสีเขียวยากแล้วโอ้โหอันนี้ยังหลัก นี่เขาปรับอะไรของเขาวะเนี่ย โอ้ย เนี่ยอันนี้ยาก เออไม่ยากแล้ว อุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษเพื่อนว้าย นายรถนายเป็นไรไม่รู้รถรถรถเป็นไรไม่รู้เพื่อน โอ้รถนายเป็นไรไม่รู้อ่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารถนายเป็นอะไรนะ อะไรเนี่ยถ้ากด เมาส์ขวาทำความสะอาดเอากดนี่ก่อน โอเคโอเค กดชิปเพื่อเลื่อนกดแล้วกดเมาส์ขวาทำความสะอาดนะครับ กดเมาส์ซ้ายลากมา นี่นี่นี่ทำความสะอาดแล้วก็ลากมา โอเคเจแว่น เจโคตรเท่เลยว่ะใส่แว่นดำกลางทะเลทรายตอนตีสอง สวัสดีครับคุณตำรวจครับทีนี้ผมเอ่อเห็นคนขโมยของครับ
Top of the line job there.
เนี่ยมันขโมยอย่างเงี้ยครับคุณตำรวจ ขโมยอย่างเงี้ยครับ อุ้ยแย่แล้วคุณตำรวจ คุณตำรวจอย่าเพิ่งไป โอ้โหทำไมมันหักง่ายยังวะ มันหักง่ายยังวะ โอ้โหเปราะบาง ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน โอ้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  ต่อไปทำอะไรอ่ะอ้าฮ่ามีรถคุณตำรวจมาจอด มีรถคุณตำรวจมาจอดอ่ะ กูแย่ละ เฮ้ย ทำไมอ่ะ เออกว่าจะหาเจอ นิดเดียวนิดเดียวเท่านั้น โอ้นิดเดียวเท่านั้น เออได้อะไรได้สิบสามเหรียญ โอ้ย แค่นี้ เรามีเงินเท่าไหร่เนี่ยเรามีเงินร้อยกว่าแล้วครับ แล้วคุณตำรวจมาทำอะไรวะคุณตำรวจเดินมาแล้วก็เดินกลับไม่ซื้อของไม่อะไรเลยอะ ของเราออกจะเยอะแยะ อีลุงตุงนางตุ้งติ้งไปหมด นี่เติมน้ำมันเหรอครับคุณลูกค้ารอแป๊บ
Good job.
ไม่ทราบว่าหน้ารถของคุณลูกค้ามีอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่าโอ้โหยากซะด้วยเออไม่ยากอย่างที่คิดครับ นี่ โอ้ยากยากยากอุ้ยหัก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 โอ้ยไม่ทันนะครับ ไม่เป็นไรเรามีเหยื่อรายต่อไป นี่ระดับยากอะไม่ได้ยากนะสีเขียวสีเขียวมันอันง่ายสุดไม่ใช่เหรอ นี่ ขายทุกทีก็บ่นทุกทีฮะ เรียบร้อยได้ห้าเหรียญ โอ้อีกหนึ่งนาทีห้าพันยังมีเงินไม่ถึงสองร้อยเลย ไม่มีลูกค้าเลยว่าปั๊มเรา ว่าทำไมคุณลุงตาเหลือกอย่างนี้ล่ะครับ มองอะไรเดี๋ยวพอโดนเนาะ เก็บขยะก่อน ลูกค้าจะหาว่าร้านเราสกปรกนะครับเราต้องเก็บขยะ รอแป๊บลุงลุงรอแป๊บ รอผมแป๊บผมมาแล้วลุง เอาละ ลุงซื้ออะไรเนี่ย บอลลี่กับมันฝรั่ง นี่
You're amazing.
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่หนึ่ง ว่าพี่หนึ่งจะรับอะไรครับ โอ้ หนึ่งรับสินค้าห้าอย่างเลยเหรอครับโอ้กินเยอะขนาดนี้ไม่กลัวเยี่ยวแตกเหรอ ครับ
I owe you one.
โอเค thank you เติมมันนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเติม ทำอาชีพหลักกันครับ อาชีพหลักเป็นโจรครับอาชีพรองเป็นอ่าเจ้าของปั๊ม นี่ อ่าเติมเท่าไหร่ดีครับคุณป้า อ่าเติมสิบเจ็ดลิตรเลยฮะได้เลย
I was worried we'd be stranded.
นี่ อ๋อสวัสดีครับพี่พลังครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณลุงพัง จะรับอะไรดีครับรับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมครับ แต่ว่าร้านเราไม่มีนะครับ โอ้พระเจ้าเหลือห้าวินาที โอ้ยอยากจะเปิดมานานแล้วล็อกหลักอะไรเนี่ยโอ้ เฮ้ย เฮ้ยเออหัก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  พอละพอละพอละเดี๋ยวพี่พังเขาจะเอ่อ เดี๋ยวพี่พังเขาจะวิ่งกลับรถนะ เพราะฉะนั้นเราต้องคิดเงินก่อน โอ้โห เงินห้าพันของเรา ได้ไปถึงห้าร้อยเลย
Thank you.
โอ้โห วันนี้ขนาดได้ทิปแล้วเนี่ย เรารีบวิ่งไปรถพี่พังก่อนแล้วค่อยไปรับสายแล้วกันนะครับ พี่พังรอแป๊บ พี่พังรอแป๊บ อุ้ยหักเลย อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ไง เออขอโทษพี่สลับเฮ้ย มีเหยื่อรายใหม่มา โอ้สีเขียวแป๊บเดียวเท่านั้น เดี๋ยวผมจะตรวจสอบรถให้นะครับ หลังรถมีอะไรที่ผิดปกติไหมแล้วเดี๋ยวผมจะซ่อมให้ โอ้ไม่มีครับผมเติมน้ำมันให้นะครับ อืม เรียบร้อยครับ บ๊ายบายครับพี่โอ้ยพี่ฝาแฝดกันหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอออยู่ๆก็มีงานเข้ามาโดยที่ไม่ได้พักนะครับ เฮ้ยผมจะไปรับสายแล้วโอ้โหอันนี้ง่ายเลยอันนี้ง่ายเลย ผมจะไปรับสายแล้วป้ามาทำไรอ้าวมาเดินมาแล้วก็เดินกลับ ไม่มีนะฮะ ขอเช็ดถูก่อนไปรับสายกัน โอ้โหรถเข้าไม่หยุดไม่หย่อนมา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  มาซะดีๆมามามา มาให้งะโอ้โหเสียงโทรศัพท์ลั่นไปไปไปรับโทรศัพท์ก่อนแล้วกัน
Hey, Punk!
เฮ้ยพ่อง
Where's our goddamn money?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยพี่ใจเย็นอืมปักเขาให้ อืม ไม่ต้องนอนบนที่นอนเราก็หลับคาตีน โดยที่ไม่ใช้ที่นอนซาติน แต่เป็น หลับคาตีน <laughs> อะไรครับเนี่ยนี่มุกอะไรครับนี่ คาตีนที่ไม่ใช่คาติน และไม่ใช่คาปูชิโน่ นี่เราฝันอยู่เหรอ ไม่ใช่ เรากำลังเบลอ เฮ้ยลุง อื้อหือลุง
Wake up, Sam.
รถสวยไว้ลุง
You've got a gas station to run.
เฮ้ย ลุงจะมาแค่นี้เหรอ หลับต่อ หลังจากทำงานมาทั้งวันทั้งคืน เราก็ได้หลับ แต่ว่าเออไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะ ปึ๊บ รับสายกัน เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน โอเค รับสาย
Hey, nephew. Back on your feet?
อัปเกรดร้าน
I hope your head's no longer spinning. Thanks for picking up.
โอเค
We need to talk. There was a mistake, a serious one.
ขอให้เราอัปเกรดร้านครับ
You can rest easy knowing I will have the responsible people dealt proper
เขาบอกว่าเขาขอโทษนะที่เอ่อเขาใจร้อน เกินไปเออ อืม
retribution for what has happened.
ให้เราลืมอะนะ ที่เราทำอะไรของเขา
The amount of time on your investment loan deadline was rendered far too short for what the amount
ไปไอ้ที่เขาทำอะไรกับเรานะ เราจะยืดระยะเวลาของเราออกไปก่อน
It's plain bad business.
นี่
And I don't make bad business decisions.
ให้เขาคืนเงินให้เราด้วยเว้ย โอเค
Let's forget about this debacle for the time being.
โอเค โอ เค
As a token of apology, please accept this.
พอแล้วลุง เดี๋ยวผมไป นี่แน่ข้อมูล อัปเกรดปั๊ม โอเคครับ ปั๊มเราเป็นเลเวลสองนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาต่อกัน part หน้าแล้วกันนะ งั้นวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สำหรับปั๊ม Gas Station Simulator นะฮะ เราจะมาจัดการไอ้เจ้าพวกนั้นนะนะ วันนี้ก็บ๊ายบายครับ